เครื่องสไลด์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบแมนนวลขนาดหน้าใบมีด สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ ด้านบนมีที่ลับมีดอยู่ในตัวนะครับ ตัวนี้
โยกเลยเนี่ย
แล้วก็ตัวนี้นะครับ ขนาดชิ้นหน้าวางชิ้นงานเนี่ย นี้ความสูงของตัวเนี้ย สามสิบห้า เซนนะครับ ด้านกว้างแนวเนี้ย สามสิบ เซนนะครับ ในการใส่ชิ้นเนื้อนะครับ อ่า
โอ้ตายเลย
ตัวที่กดนะครับ นี่มีเป็นตัวหนามครับ ไว้ไว้จับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ตอนเราใส่ของไปวางอะครับ ตัวนี้ ด้านข้างนะครับ ปรับความหนาบางได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามสิบ มิลนะครับ จะมีเลขบอกอยู่แล้วก็บิดปรับเอานะครับ บิดปรับได้เนี่ยครับเนี่ย อ่า นี่เดี๋ยวลองมา on เครื่องให้ดูนะครับ ปุ่ม on อยู่ด้านนี้นะครับ จะมีตัวเปิดกับปิดนะครับ เปิดก็คือด้านซ้ายนะครับ ไฟเขียวจะวิ่งขึ้นนะครับ ใบมีดวิ่งทำงานนะครับ ตัวนี้ อ่า วิ่งหมุนทำงานอยู่ อ่า โอเค นี่เราก็ค่อยๆดันไปทีละชิ้นนะครับ ตัวนี้ ค่อยดันเข้าไปทีละชิ้น เลิกใช้งานกดปิดนะครับ อ่า ปุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่า กดปิดนะครับ โอเค